แล้วแล้วเมื่อคืนนอนดึกปะ
มาตุ
นอนดึกปะ
มาตุ
หรือว่านอนตอนตอนฟ้าร้องอะ
พอฟ้าร้อง
ฟ้าร้องก็แล้วฟ้าร้องแล้วทำอะไรอะ
อยู่บนนี้
รู้แล้วก็ฟ้าร้องแล้วทำอะไรแล้ว
ตื่นแล้วมันตื่นมาแล้วมันตื่นมาลุกมาแล้ว
เหรอ
มันตื่นลุกมาแล้ว
เออ ไม่แล้วฟ้าร้องแล้วไงอาบน้
มันตื่นร้องร้องร้องนะ
สาม ยังไม่มีใครกักสักตัว
ตื่น อุ้ยมันอยู่ร้องไม่นานเลยตื่นแล้วตื่นแล้ว
แม่นี่เขาอ่ะเออ
มันลุกแล้วมันวานลุกแล้วอะ มันลุกแล้ว
ำเออ
ลุกแล้ว
ไม่แล้วตอนตอนฟ้าร้องอะอาบน้ำหรือยัง
อาบแล้ว
อาบแล้วแล้วทำไงต่ออะฟ้าร้องอะ ฝนตกเปล่า
มันตกฝน
ฝนตก
มันตกไหน
แล้วยังไงเข้าไปนอนเลยปะ
ห้องนอนห้องนอนในห้อง
อ๋อ เข้าไปนอนในห้อง เอาแล้วขวด
กี่โมแล้วกี่โมแล้วนอนไหนแน่ นอนไหน
นอน
แล้วขวดนมเอาไปด้วยปะ
เอาไป
เอาไปด้วยเหรออืม
ด้วยเอาไปด้วย
อืมแล้วนอนกับใคร ฮะ
วันนี้ไม่ได้เอามา
ปาล์ม
ไปไป
ตามนอนกับใครเออจะเหยียบพี่ไก่ไอ้ไอ้บิ๊ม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  ลงเด้อ
แล้วไปเอาขวดนมไปแล้วไปนอนกับใครนอนกับ แม่หรือนอนกับยาย
น้องแม่น้องแม่ไม่มาแม่ไม่มา
อ่ะแม่ไปไหน
อืม มาไม่มาแม่ไม่มา แม่ไม่มา
ไปไหนล่ะ ฮะ
ฟ้ามันต้นมาฟ้า
แม่กลับมืด เมื่อวานแม่กลับมืดเนี่ย
แล้วแล้ววันนี้แม่ไปทำงานยัง
มามาตู
ฮะ
ตู
ไปยัง